ถ้าคุณอยากจะสำเร็จอย่างรวดเร็ว ให้เลือกสื่อที่คุณเสพให้ถูกต้อง ณ ปัจจุบันนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีข้อมูลข่าวสารให้เราเนี่ยเลือกเยอะมากๆ ให้เราเนี่ยเลือกเสพนะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปเสพทุกอย่างที่มันเข้ามาหรือว่าขึ้นหน้าฟีดข่าวครับ บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ความจริงเลยว่าทุกอย่างที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตที่เราเนี่ยได้รู้ได้เห็นได้ฟัง ว่าเขาดีกว่าเรา ว่าเขาประสบความสำเร็จมาก ว่าเขามีเงินมาก เราไม่รู้เลยว่าข่าวนั้นเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าบางเรื่องนะครับที่เราเนี่ยไปเสพไปใช้เวลาอยู่กับมัน แล้วมันสร้างแรงบันดาลใจ ก็ให้อยู่กับมันได้นานๆครับ ถ้ามันสร้างก็แค่ไปต่อ แต่บางครั้งเนี่ยเราก็ไปเจอสื่อที่มันบั่นทอนนะครับ เช่น ผัวตบเมีย ฆ่ากัน รถชนกัน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อ หรือว่าค่าเงินไม่ดี อะไรก็แล้วแต่ครับ ที่เป็นเชิงลบครับ คุณต้องมีสติในการเลือกเสพ เพราะบางครั้งเนี่ยข่าวที่คุณเสพอาจจะไม่มีมูลที่เป็นความจริง หรือบางครั้งก็เล่าต่อกันมา หรือบางครั้งเนี่ยคุณไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลย คุณต้องหาข้อเท็จจริงก่อนครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องจัดการ break pattern ของเรา การ break pattern นะครับสำคัญมาก ถ้าเรารู้ว่าเราเสพสื่อนี้แล้วเราจิตตก เราเครียดโดยไม่รู้ตัว เรารู้สึกว่าดำดิ่งในอารมณ์ ให้เรานะครับวางโทรศัพท์ไปเลย หรือว่าบอกคำว่า cancel ครับ สิ่งสำคัญเนี่ยถ้าเราไม่ยอม break pattern ตัวเอง จิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติครับ มันจะเข้าใจว่าเราชอบเรื่องแบบนี้ แล้วทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นพลังงานครับ สิ่งที่คุณเสพ สิ่งที่คุณมีอารมณ์ สิ่งที่คุณใช้เวลากับมันนานๆ คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นมา เพราะว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน โดยคลื่นพลังงานครับ เมื่อมันสะสมในเรื่องของความกลัว ความอยาก หรือว่าความโลภ หรือว่าสิ่งที่เป็นลบ เมื่อเกิดความคิดนั้นเรื่อยๆนะครับ เราก็จะรับเอาแต่เหตุการณ์ใกล้เคียงกันเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง break pattern ครับ โดยการทำให้เราเนี่ยหยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้น การเสพข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่เราจะต้องเลือกเสพสิ่งที่มีประโยชน์กับเรา จรรโลงใจและมีความสุขจริงๆ คำถามคืออย่างเงี้ยเราไม่ต้องเสพข่าวเลยหรือ เราไม่ต้องอัปเดตเหตุการณ์เลยหรือเปล่า ถ้าเราจำเป็นต้องเสพข่าวนะครับ ให้เราเสพได้นะ บางครั้งเพื่ออัปเดตสถานการณ์ แต่ว่าเราอย่าไปมี feeling กับข่าวนั้น เช่น ไอเนี่ยมันฆ่าลูกมันทำไม ไอเนี่ยทำไมขี่รถชนคนนั้น เป็นต้น อย่ามี feeling ก็พอครับ สิ่งสำคัญก็คือความคิดลบเกิดจาก feeling ที่เราเนี่ยเริ่มจากคิดเล็กๆ รู้สึกเล็กๆก่อน ทั้งที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัว เราเนี่ยมักจะคิดว่าอารมณ์เล็กๆ ความคิดเล็กๆ ความรู้สึกหรือว่าคำพูดเล็กๆ ที่เรามีต่อข่าวและเหตุการณ์เนี่ยมันคงไม่เป็นไรหรอก แต่คุณเชื่อไหมครับว่าหลายความคิดและความรู้สึกเล็กๆนี่แหละที่รวมตัวกันทำให้เกิดคลื่นแม่น้ำใหญ่ก็คือคลื่นแห่งอารมณ์ครับ เมื่อเวลาที่เราเนี่ยดำดิ่งดราม่าไปกับข่าวนั้นทำให้เราเนี่ยมีคลื่นพลังงานที่คล้ายกับเรื่องนั้น แล้วเราเนี่ยก็จะไปดึงดูดสถานการณ์และผู้คนแบบไม่ดีเข้ามาครับ ไม่มีใครรู้จักตัวเราเท่ากับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่า Feeling เล็กๆเนี่ยมีผลกับเราเสมอ ทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ คุณจะต้อง break pattern โดยการเลือกเสพสิ่งที่คุณเนี่ยมีประโยชน์มีความสุขเท่านั้น คนเก่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เจอความทุกข์หรือเจอเรื่องไม่ดี หรือไปเจอข่าวที่ไม่ดีนะครับ แต่เพราะว่าเขาจับตัวเองทันว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะพาฉันเนี่ยไปสู่เป้าหมาย แต่พาฉันไกลกว่าเป้าหมายต่างหาก เขาก็จะเลื่อนผ่าน ตัดออกไม่สนใจครับ คุณจะต้องรับมือให้เป็นกับข่าวสารที่มันอยู่ในโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นวางลง เลื่อนผ่าน กดไม่สนใจ แล้วย้ายโฟกัสไปทำอะไรที่มีประโยชน์กับคน หรือว่าไปเสพสิ่งที่คุณเนี่ยมีความสุข มีรอยยิ้ม เช่น ดูสถานที่เที่ยว ฟัง podcast ที่มีประโยชน์ก็ได้ครับ วิธีการฝึกง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าโซเชียลมีเดียแล้วเจอข่าวลบ เรื่องลบ โพสต์ลบๆ หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเชิงลบครับ คุณเลื่อนผ่านหรือว่ากดไม่สนใจครับ เพื่อ train ให้สมองเนี่ยมันจำได้ว่าเราเนี่ยไม่ชอบสิ่งนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอความสุข คุณเจอเรื่องที่คุณชอบ เช่น ท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นธรรมะ ความรู้ดีๆ podcast ต่างๆ เราก็กดไลค์หรือว่าเสพสิ่งนั้นนานๆครับ เพื่อให้จิตใต้สำนึกจำเช่นเดียวกันว่าเราชอบสิ่งนี้ อยากได้สิ่งไหนเข้ามาในชีวิตให้ train สมองเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะครับ ใครทำได้พิมพ์ทำได้มาเลยครับ สิ่งที่คุณป้อน input เข้าไป จะกลายเป็น output ในโลกภายนอกของคุณ จงระวังสิ่งที่คุณเสพ จงเลือกเสพแต่สิ่งที่มีประโยชน์กับตัวคุณเท่านั้น จงเลือกเสพสิ่งที่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายเท่านั้น Motivation Podcast สวัสดีครับ